ลากไป1หัว โหยังเจ็บ ลากไปโดนหัวแล้ว2หัวแล้ว ยังไง ด้านล่างเกิด3หัว เกิดมาอีก4หัว ยังไง5หัวไม่ตาย
Mumgame-shop บริการขายบัตรเติมเงินเกมทุกชนิด และ ID เกมออนไลน์ ระบบเติมเงิน auto สะดวกรวดเร็วปลอดภัย รวมไปถึงระบบสุ่มรางวัลเยอะที่สุดในประเทศไทย ครบเครื่องเรื่องเกมต้อง Mumgame-shop
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้ผมก็จะมาสอนตั้งค่า DPI นะครับของระบบ Android นะครับ การตั้งค่า DPI ก็จะทำให้เราปัดหน้าจอได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็เล่นได้พลิ้วขึ้นนะ แล้วก็อีกอย่างอะไรที่สำคัญก็คือมันสามารถ ยิงลากหัวได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ ผมก็ลองเอาไปตั้งค่าดูแล้วลองเอามาเล่นดูนะครับ มันก็ยิงเข้าหัวแทบจะทุกตัวเลยนะ อันนี้ก็คือมันง่ายขึ้นจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองตั้งค่าแล้วลองเอามาเล่นให้ดูนะฮะ
Okay.
โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นเราไปดูการตั้งค่าในเกมของผมก่อนเลยครับว่าผมตั้งยังไงนะ การตั้งค่าในเกมผมจะตั้งเป็นมาตรฐานนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่โทรศัพท์แต่ละคนครับว่าจะแรงหรือไม่แรงนะ ถ้าแรงก็ตั้งขั้นสูงก็ได้ ถ้าไม่แรงก็ตั้งเป็นราบรื่นก็ได้นะฮะ การตอบสนองของผมก็จะตั้งไว้100หมดเลยนะ AW 50 นะครับ การควบคุมก็ใช้ช่วยเล็งนะครับ ที่เหลือก็ตามนี้เลยนะ ที่เหลือก็ไม่น่าสำคัญแล้วสำคัญอยู่แค่การปรับ พวกนี้มากกว่านะฮะ อันนี้ก็มาเปิดให้ดูเฉยๆนะครับ ไม่ต้องตั้งตามผมก็ได้นะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูการตั้งค่า DPI กันเลยฮะ โอเคฮะ ก่อนอื่นเรามาดูการตั้งค่าของ Samsung ก่อนเลยฮะ ของผมใช้เป็น Samsung A71 นะครับ ก็เข้าไปที่การตั้งค่าครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะ มันก็จะเขียนคำว่าเกี่ยวกับโทรศัพท์ครับ ก็คลิกเข้าไปเลย จากนั้นให้คลิกเข้าไปครับว่าข้อมูลซอฟต์แวร์ครับ คลิกเข้าไป ก็ให้เรามาคลิกดูที่หมายเลขรุ่นนะฮะ คลิกย้ำๆไป 5-6 รอบนะฮะ มันก็จะเขียนว่าไม่จำเป็นเปิด ใช้โหมดผู้พัฒนาอยู่แล้วนะ ก็ให้เรากดกลับไปเลยฮะ ผมจะกดกลับ2รอบนะ แล้วมันก็จะขึ้นอยู่ที่ด้านล่างสุดเห็นไหม ก็คือทางเลือกผู้พัฒนานะ ก็ให้เราคลิกเข้าไปเลยฮะ ทีแรก ของคนที่ยังไม่เคยทำนะ มันก็จะปิดไว้แบบนี้นะ ก็ให้เรากดเปิดฮะ แล้วก็กดตกลงไปฮะ โอเค แล้วก็เลื่อนมาดูด้านล่างนะฮะ มันจะตั้งอยู่แค่ 3-4 อย่างนะฮะ ตั้งไม่ได้เยอะนะของผมนะ ก็ลองตั้งตามผมดูนะฮะ โอเค เห็นแล้ว มันเขียนว่าอัตราการเคลื่อนไหวของหน้าต่างครับ ปกติมันจะมา1เท่าทั้ง3อันเลยฮะ เห็นไหม ก็ให้เราปรับเป็น 0.5 นะฮะ ทั้ง3อันเลยนะฮะ อันนี้ก็ตั้งตามผมได้เลยนะฮะ สมมติถ้าผมปรับเป็น 10 นะฮะ มันก็จะช้าแบบนี้เห็นไหม ก็คือการเคลื่อนไหวของหน้าจอของแอปมันก็จะช้าแบบนี้นะฮะ ก็ให้เรากดไป 0.5 นะฮะ แล้วกดดูใหม่ฮะ เห็นไหมมันขึ้นมาเร็วๆแบบนี้เลยฮะ โอเค หลังจากตั้ง 3 อันนี้เสร็จแล้วก็ให้เรามาดูที่ความกว้างต่ำสุดนะฮะ เครื่องนี้ผม มากับเครื่องมันอยู่ที่ 380 นะครับ แล้วผมก็ลองมาตั้งดู 400 นะฮะ แต่ว่าการทัชหน้าจอการปัดหน้าจอก็ยังไม่เร็วนะ ยังไม่พอใจผมนะ ผมก็มาตั้งไว้ที่ 420 นะฮะ แล้วก็ลองไปเล่นดูนะฮะ มันก็ พอดีนะฮะ ก็ชอบเลยครับ ชอบอยู่ที่ 420 นะฮะ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบความเร็วของการปัดหน้าจอนะฮะ ว่าชอบเร็วแค่ไหน บางคนอาจจะชอบแบบ 500 600 นะฮะ แบบเร็วๆไปเลยนะฮะ อันนี้ก็แนะนำครับ ตั้งขึ้นทีละ 30-40 พอนะ ไม่ต้องตั้งขึ้นแบบ เครื่องมา 400 อย่างเงี้ย แต่เราตั้งทีแบบเป็นพันเลยเงี้ย คือเราไม่ต้องตั้งเยอะขนาดนั้นนะฮะ ก็ให้เราตั้งดูขึ้นลงทีละ 30-40 ก่อนนะฮะ ไม่ต้องตั้งเยอะนะฮะ ของผมก็ถนัดอยู่ที่ 420 นะฮะ ก็กดตกลงไปฮะ ก็จะมีแค่นี้นะที่ผมตั้งนะ ตามนี้เลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูรุ่นอื่นกันบ้างฮะ ต่อไปเป็นของ Oppo นะครับ เดี๋ยวผมจะไปแบบเร็วๆนะครับ ให้ทำตามผมเลยนะ
Okay.
ก็เข้าไปที่การตั้งค่าครับ แล้วก็เลื่อนลงมาครับ แล้วก็คลิกเข้าไปที่เกี่ยวกับโทรศัพท์ครับ คลิกเข้าไปเลย แล้วก็คลิกที่เวอร์ชันครับ บางรุ่นอาจจะเขียนไม่เหมือนกันนะ อาจจะเขียนว่าหมายเลขบิลอย่างเงี้ยนะฮะ ก็คลิกเข้าไป 5-6 รอบครับ มันก็จะขึ้น โหมดพัฒนาเปิดอยู่แล้วนะครับ ก็ให้เรากดกลับครับ หลังจากกดกลับแล้วก็ให้เรา เข้ามาที่การตั้งค่าเพิ่มเติมครับ คลิกเข้าไปเลย แล้วก็มันจะอยู่ด้านล่างเห็นไหมครับ ตัวเลือกสำหรับ นักพัฒนาซอฟต์แวร์ครับ ก็คลิกเข้าไปเลย แล้วก็กดเปิดไปเลยฮะ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างเหมือนเดิมนะฮะ แต่ละรุ่นมันจะเขียนไม่เหมือนกันนะฮะ แตกต่างกันออกไปนะ โอเคได้ละ อันนี้ก็เขียนเป็นสเกล ขนาดหน้าต่างนะครับ ปกติมันจะมาเป็น 1 เท่านะครับ ก็ให้เราปรับเป็น 0.5 เลยครับ ทั้ง 3 อันเลยนะ สเกลภาพก็ 0.5 ครับ ระยะเวลาก็ 0.5 เหมือนกันครับ แล้วก็ความกว้างต่ำสุดนะครับ ก็ เครื่องนี้มาที่ 360 นะครับ ก็ให้เราปรับเป็นสัก 400 ก็ได้ครับ แล้วก็ลองไปเล่นดู ถ้าเล่นเข้ามือแล้วก็ตามนั้นเลยฮะ แล้วแต่ใครชอบความเร็ว ไม่เร็วแค่ไหนก็ลองปรับดูนะฮะ ก็บันทึกไปฮะ ก็แค่นี้ฮะ เสร็จฮะ ต่อไปเป็นรุ่น vivo นะฮะ ก็เหมือนเดิมครับ เข้าไปการตั้งค่าครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะฮะ แล้วก็กดเข้าไปที่การตั้งค่าเพิ่มเติมครับ คลิกเข้าไปเลย แล้วก็มันจะอยู่อันแรกนะ เกี่ยวกับโทรศัพท์นะฮะ ก็ให้เราคลิกเข้าไปฮะ แล้วก็ให้เรามา คลิกย้ำๆนะอยู่ที่เวอร์ชันซอฟต์แวร์นะหรือบางรุ่นก็อาจจะเขียนคำว่ารุ่นเฉยๆก็ได้ หรือว่าอาจจะเขียนหมายเลข build นะครับก็ให้เราคลิกเข้าไป 4-5 รอบครับหรือจนกว่าจะขึ้นนะ โอเคมันก็จะขึ้นว่าไม่จำเป็นคุณเปิดนักพัฒนาซอฟต์แวร์อยู่แล้วนะครับ แล้วก็กดกลับ1รอบครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างสุดเลยฮะ แล้วก็คลิกเข้าไปเลยฮะสำหรับ นักพัฒนาซอฟต์แวร์นะฮะ คลิกเข้าไปเลย แล้วก็กดเปิดนะฮะ มันจะขึ้นมาแบบนี้นะฮะก็ให้เรากดตกลงไปเลยฮะ การเปิดนักพัฒนาซอฟต์แวร์มันก็จะทำให้เราเปลืองแบตหน่อยนะฮะ แบตก็จะหมดเร็วหน่อยนะ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างเหมือนเดิมฮะ มาดูเหมือนเดิมมาตั้งค่าก็ทำเหมือนเดิมนะตั้งเป็น 0.5 นะฮะปกติมันจะมา 1 แบบนี้แทบจะทุกรุ่นนะทุกเครื่องนะ ก็ให้เราตั้งเป็น 0.5 หมดเลยฮะ แล้วก็สำคัญที่สุดครับความกว้างที่เล็กที่สุดเนี่ยให้เราตั้งตรงนี้นะ ก็เหมือนเดิมครับเอาตามที่ตัวเองถนัดเลยนะฮะ ถนัด400 500 600แล้วแต่ความไวที่ชอบเลยฮะก็ตั้งไปเลยแล้วก็ตกลงนะ โอเคก็จะประมาณนี้เลยนะฮะสำหรับรุ่น vivo นะฮะ แล้วก็ส่วนใครที่ใช้รุ่นอื่นๆนะครับที่ผมไม่ได้สอนไปนะก็ให้เราเข้ามาที่ YouTube นะครับแล้วก็พิมพ์เข้าไปนะครับสอนเปิดโหมดผู้พัฒนานะครับแล้วก็ตามด้วยชื่อรุ่นที่เราใช้เนี่ยใครใช้ Realme ก็พิมพ์ Realme ตามหลังไปใครใช้หัวเว่ยก็พิมพ์หัวเว่ยไปฮะหรือว่าใครใช้ iPhone ก็พิมพ์ iPhone ตามหลังไปนะฮะมันก็จะมี สอน แทบจะทุกรุ่นนะฮะใน YouTube นะก็ลองไปพิมพ์ค้นหาดูนะฮะ
Okay.
โอเคฮะเดี๋ยวผมจะเข้าไปเล่น เกมให้ดูนะฮะว่ามันลากหัวง่ายหรือเปล่านะถ้าใครอยากรู้ก็อย่าเพิ่งปิดคลิปนะฮะ ก็เข้าไปดูกันในเกมก่อนนะฮะ เน้นๆไม่โดนนี่แน่หนึ่งหัวฮะ อยู่นิ่งนิ่งอย่างนี้ก็แตกไปดีสองหัวละ นะนี่ สามหัวฮะ เอ้าแตกเฉย ไปฮะลุยต่อฮะ ไม่ขึ้น นี่เรียบร้อยนิ่งๆแบบนี้คือเข้าหัวง่ายมากนะฮะ ท่านผู้ชมก็ดูเองนะครับว่ามันง่ายหรือเปล่านะนี่ ลากไปโดนนะฮะโดนหัวนะ ยังไงเดี๋ยว <laughs> หัวแตก นี่แน่หนึ่งหัว ลากง่ายมากเลยนะ ยิงมาโดนอีกแล้วนะฮะ นิ่งนิ่งอย่างนี้คือง่ายมากถ้าอยู่นิ่งนะ เดี๋ยว นี่แน่หัวแตกฮะ โดนอีกแล้ว คือมันโดนง่ายมากนะฮะ ก็ลองเอาไปตั้งดูนะสำหรับ DPI เนี่ย ลากไปเดี๋ยว มา2ฮะ เดี๋ยว ย่อไม่ให้ ไม่ย่อ โดนหัวน่ะเห็นไหม คือโดนทุกตัวนะฮะ ยิงไปหัวแตกไปฮะ เกิดยิง ไม่ขึ้น ไม่อยู่นิ่งฮะ ส่วนมากตัวอยู่นิ่งหัวแตกหมดเลยนะ ตัวนี้ยังไงไม่โดนนะ นี่แน่ไม่รอดนะ โดนหัวฮะ เอานิ่งนิ่งอย่างนี้ไม่รอดฮะ ส่วนมากตัวเองนิ่งคือแทบจะไม่พลาดเลยนะฮะ อย่างนี้คือไม่พลาดนะ เกิดละเกิดละ อย่างนี้ยังไง อุ๊ย โดนหลอย ด้านบน ยังไง ยิง อุ๊ย เดี๋ยว นี่แน่หนึ่งหัว ใจเย็นพันยาก่อน คือมันลากง่ายขึ้นมากนะฮะ สำหรับคนที่ยังไม่ลองตั้งลองไปตั้งดูนะ นี่แน่โดนหัวแล้วฮะ ยิงโดนอีกแล้วฮะ โดนทุกตัวฮะ บอกเลย แทบจะไม่พลาดเลยนะฮะ ยังไง เกิดมาอีก ยิงไปไม่ขึ้น ยิงใหม่ไม่ขึ้น ยิงใหม่ พลาดหนึ่งแล้ว ยังไง นี่ไง ยิงไปโดนอีกแล้วฮะ ด้านหน้า ยิงโห ไม่ทัน เย็นนะฮะ เล่นไปเรื่อยๆฮะ ผมจะพยายามไม่ตัดแล้วกันนะฮะ
Okay.
จะได้ให้แบบดูแบบเต็มๆไปเลยครับว่ามันโดนหัว ง่ายจริงหรือเปล่า โดนใกล้ๆก็โดนนะ เดี๋ยว ด้านหลัง ยังไงโดนอีกแล้ว แทบจะ 100% นะฮะ ดูนะฮะ ยิงไหม ไม่โดน ไม่โดน นี่แน่โดน ตายจนได้ จังหวะนี้ ยิงไป ลากไปหัวแตกฮะ ด้านบนยังไง ยิงไปไม่รอดฮะ สองหัวแล้วยังไง สามหัวไหม ไม่โดน โอ้โห โดนหลอยอีกแล้ว นะ ยาวๆไปฮะ เดี๋ยวซ้ายมี เสื้อขาวยังไง โดนหัวแตกไป ยิงไหม ระยะนี้มันใกล้นะ ยิงยากนะ ลากหัวนะ ต้องแบบระยะต้องได้ด้วย ด้านบนนะ ตัวเกิดใหม่ยังไง ยิงไหมโดนหัวฮะ เสื้อขาว โดนหัวอีกแล้ว ด้านบนมีหัวแตกไปดี ยังไง หัวแตกไปอีก โอ้โห ลากอย่างง่ายอ่ะ คือปกติไม่ได้ลากง่ายขนาดนี้นะฮะ อันนี้โดนแทบทุกตัวนะฮะ แทบจะ 100% นะฮะ ยังไง ยิงไปวิเดียว แหลกนะ ลากไม่ขึ้นเลย ตายจอย ไปฮะเอาใหม่เอาใหม่ ด้านบนนี่ไง ยิงเหรอ เดี๋ยวลากค้าง <laughs> ลากค้างไปหน่อยฮะขวามือยังไงยิงไปไม่โดน นี่แน่หัวแตกไปดิ ด้านหน้าหัวแตกไปดี อย่างง่ายนะท่านผู้ชมอุ้ยเดี๋ยว ไหนวะ วิธีนี้คือแทบจะ 100% นะฮะพอปรับมาแล้วตั้งค่ามาแล้วนะฮะคือชอบมากเลยนะฮะ โอเคคนเริ่มออกหมดแล้ว เดี๋ยวจะมารีวิวแค่นี้แล้วกันนะฮะคนเริ่มออกหมดแล้วยังไงด้านหน้ายังไง นิ่งหัวแตกไปดี โอเคครับก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย